อ่าฮะอยากรู้ไหมฮะว่าผมกำลังคิดอะไรอยู่ นี่คือ Kevin จากช่อง A Golden Name Kevin วินาทีนี้มันกำลังนั่งนิ่งไม่ไหวติง หน้าตาเหมือนกำลังครุ่นคิดถึงเรื่องสำคัญในชีวิต แต่จริงๆแล้วในหัวมันอาจจะไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้นก็ได้ใช่ไหมคะ อีกแล้วเหรอ เช้าอีกวันแล้วเหรอเนี่ย แล้วข้าวเช้าผมล่ะ หรือว่าผมต้องเดินไปหาข้าวที่เซเว่นเอง แต่ขาผมยังไม่อยากขยับเลยนะ แล้วทำไมมนุษย์ต้องมาถือกล้องจ่อผมด้วย Kevin ถอนหายใจยาว ผมก็แค่กำลังจะอยู่เงียบๆ หรือจริงๆแล้วผมแค่ตื่นมา ผมยังไม่อยากทำอะไรเลยนะ เขาเริ่มเบือนหน้าหลบกล้องนิดนึง แต่ผมไม่ใช่ดารานะ เอ๊ะ หรือว่าผมเป็น แต่เอาจริงๆผมก็ดังอยู่นะ คนดูเป็นล้านเลยนี่นา เอ๊ะ หรือว่าผมต้องเริ่มเก๊กหล่อ ตาของ Kevin เหลือบขึ้นช้าๆ แอบมองกล้องอีกที โอเค จ้องนิ่งๆไว้ อย่าหลุดฟอร์ม นี่แหละมุมเคร่งขรึมของ Kevin แล้วดูสิ คลิปผมครึมๆแบบนี้ แค่ 23.3 ล้านวิวเอง ขนาดผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะเนี่ย นี่แม่แอนและโมจิเองค่ะ แม่แอนจะเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้ฟังทุกวัน